จากประเด็นทางการเมืองเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2566 ที่รัฐสภานายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยประธานวิปรัฐบาลแถลงภายหลังการประชุมรัฐบาลว่าจากเดิมมติพรรคเพื่อไทยจะเสนอยติด่วนให้พิจารณาถึงความเหมาะสมของนายปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาคนที่ 1ภายหลังถูกพรรคก้าวไกลขับออกจากพรรคแต่จากการหารือในที่ประชุมวิปรัฐบาลเห็นว่าไม่ควรนำเรื่องนี้มาพูดคุยในที่ประชุมสภาเพราะอาจโดนครหาเรื่องเสียงข้างมากลากไปจึงมีมติว่าฝ่ายรัฐบาลจะใช้ช่องทางยื่นไปยังองค์กรอิสระแทนเช่นศาลรัฐธรรมนูญโดยเบื้องต้นการขับนายปฏิพัฒน์ไม่เป็นไปตามข้อบังคับของพรรคก้าวไกลข้อ 64 วงเล็บ 5 ที่กำหนดว่าจะขับออกได้ต่อเมื่อทำผิดวินัยร้ายแรงหรือผิดจรรยาบรรณ หรือมีเหตุการณ์ร้ายแรงอื่นซึ่งก็ไม่ได้เข้าเงื่อนไขใดจากกรณีดังกล่าวคุณใบตองแห้งหรืออรรถกิจแสวงสุขได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า ทุเรศได้ถึงที่สุดจากตัวเองเคยโดนตุลาการพิวัตรเล่นงานกลับมายืมมือกำจัดก้าวไกลทำต่อไปเถอะถึงจุดเมื่อไหร่ม็อบไล่เพื่อไทยจะใหญ่กว่าทุกม็อบที่มีมากันที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรได้โพสต์ข้อความเล่นหมออ๋องได้ช่องทางไหนบ้าง ช่องแรกที่เสด็จพี่แนะบอกว่าจะยื่นกกต.โดยใช้มาตรา 92 วงเล็บ 1 ของพรป.พรรคการเมืองใช้ยุบพรรคก้าวไกลอันนี้ข้อหากระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหากใช้ข้อนี้เสด็จพี่คงต้องใช้แว่นขยายระดับกล้องจุลทรรศน์ช่อง 2 มีสวบางคนแนะนำให้สส1 ใน 10 หรือ 50 คนขึ้นไปเข้าชื่อผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญใช้มาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญกรณีนี้เป็นเรื่องความสงสัยในการขาดคุณสมบัติของสสเช่นเคยต้องโทษจำคุกไม่เกี่ยวกับการถูกทำให้ออกจากพรรคไปหาพรรคใหม่แต่อย่างใดช่องที่ 3 ไปร้องปปช.เรื่องผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขาดจริยธรรมตามมาตรา 234 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญอันนี้ประชาชนคนเดียวก็ร้องได้แต่ต้องไปอ่านประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ปรุและโยงให้เห็นว่าขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอย่างไร จากความเห็นของผมคือทั้ง3ช่องทางร้องไม่ได้เลยเหลือแค่2ช่องคือร้องเป็นกลอนทำนองเสนาะและร้องเอะอะโวยวายให้คนเขาสนใจครับ
Music.